สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะครับ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่สนใจนะที่จะดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักรวมถึงในเรื่องของสุขภาพปัญหาอุปสรรคต่างๆ ท่านจะได้นำข้อมูลหรือหลักสถิติต่างๆนะครับนำไปใช้ก็ไม่มากก็น้อยนะให้เป็นผลดีต่อชีวิตของท่านนะครับแล้วก็จะมีเสริมดวงสุขภาพในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะครับที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยก็มีเกณฑ์การตื่นตัวนะครับที่จะค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆนะเพื่อหันมาดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะครับในวันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับในเรื่องของอาชีพนะธุรกิจเกี่ยวข้องกับพืชนะครับสมุนไพรไทยต่างๆเนี่ยจะคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับในภาคของประชาชนนะก็จะทำให้มีรายได้เข้ามาสู่ท้องถิ่นชาวบ้านนะครับก็จะมีการเพาะปลูกนู่นนี่นั่นนะธุรกิจเกี่ยวข้องกับพืชสมุนไพรเนี้ยนะจะเติบโตอย่างมากนะครับไปเรื่อยๆจนถึงปี 2568 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีถ้าคุณจะทำอาชีพเกี่ยวข้องกับพืชสมุนไพรต่างๆนี้นะครับก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีถือว่าอาชีพนี้นะครับในการทำธุรกิจการค้าการขายของท่านเนี่ยนะจะทำให้ท่านจะได้รับผลประโยชน์และผลกำไรที่งามนะแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเพาะปลูกนิดนึงนะครับก็จะประสบผลความสำเร็จและมั่นคงก็อย่าลืมนะครับฟ้าทลายโจรขิงกระชายขาวนะที่สามารถที่จะระงับยับยั้งเชื้อโควิด -19 ได้นะครับแล้วก็กระชายดำ กระชายดำเนี่ยอาจารย์กินเป็นหลักเลยนะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้รวมถึงในเรื่องของหวัดด้วยนะก็สามารถที่จะลดอาการป่วยของโรคได้นะครับพืชสมุนไพรไทยเนี่ยอาจารย์สนับสนุนเต็มที่นะครับ ดูจากดวงชะตามาแล้วปีหน้าเนี่ยนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปคิดว่าจะไปศึกษาเรียนนะมาแพทย์แผนไทยนะจะได้เป็นวิชาเสริมขึ้นมาอีกจะได้มีใบประกาศนียบัตรนะแล้วก็มาทำอาชีพเสริมนะก็จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยวปีหน้าก็จะไปสมัครเรียนนะกรมการแพทย์แผนไทยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำในด้านของสมุนไพรเนี่ยลุยให้เต็มที่ไปเลยนะครับส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศมีโอกาสอย่างมากนะครับต่างประเทศต้องการและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องการด้วยอันเนี้ยนะข้อมูลเนี่ยมีสายรายงานไหมอาจารย์นะครับต่างประเทศต้องการพืชสมุนไพรไทยมากด้วยเช่นกันนะก็จะเป็นรายได้ให้กับเข้าสู่ประเทศด้วยอีกทางหนึ่งนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าในเดือนนี้นะในเดือนสิงหาคมจะมีดาวอะไรซึ่งย้ายราศีบ้างนะครับในเดือนนี้มีดาวย้ายน้อยนะก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะมีดาวพุธนะเดินหน้าเสริในวันที่5สิงหาคม64นะครับเวลา 8:44 น.แต่พุธก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะครับต่อมาคือดาวศุกร์เสรินะตำแหน่งก็เป็นนิจในวันที่14นะสิงหาคมนะครับเวลาเที่ยงคืน22 นาทีนะแล้วก็ต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะครับในวันที่17สิงหาคมนะเวลา 14:33 น.แล้วก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะครับต่อมาคือดาวพุธเดินมนนะตำแหน่งก็เป็นเกษตรเป็นอุดในวันที่23สิงหาคม2564นะครับเวลา 6:27 น.ดวงดาวย้ายในครั้งนี้นะครับจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของท่านบ้างนะครับก็มาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธของชาวลัคนาราศีมีนนะครับจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเนี่ยนะตำแหน่งก็เป็นมหาจักรเป็นราชาโชคเป็นอุจจาวิราชนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณดาวพุธก็เข้ามาสู่ในภพอาลีในช่วงนี้คุณอาจจะพลัดพรากนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงอาจจะพลัดพรากจากมารดานะหรือในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติดนะครับมีเหตุที่ต้องออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะอยู่บ้านคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันร้อนประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีนะคนรักหรือคู่ครองไม่ค่อยสนใจเจ้าชะตาเท่าที่ควรนะหรือถ้ามิฉะนั้นอาจจะได้รับความเดือดร้อนนะจากคู่ครองด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆนะครับต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วยในช่วงนี้ถ้าคุณจะร่วมหุ้นหรือทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ควรทำด้วยตัวของคุณเองถึงจะดีนะครับระวังในเรื่องของคำพูดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาแล้วก็ระวังในเรื่องของความคิดนะครับหรือไหวพริบปฏิภาณของคุณอาจจะมีปัญหานะครับในด้านของการงานชาวราศีมีนเนี่ยนะครับดาวประจำตัวก็อยู่ในภพวินาศนะกัมมวินาศอย่างที่บอกค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับแต่ในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสที่ดีจะมีโชคลาภเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับประมาณช่วงตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจะมีโอกาสที่ดีๆของชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนนี้ให้คุณขอพรจากองค์พระพิฆเนศจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการเพราะในเดือนนี้องค์พระพิฆเนศจะเสริมดวงให้กับชาวราศีมีนโดยเฉพาะเลยนะครับส่วนในด้านของการเงินดาวการเงินก็คืออังคารอังคารยังอยู่ในภพอาลีคุณจะมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของเครดิตนะครับก็อย่างที่บอกเนี่ยจะมีคนคอยอิจฉาริษยาชาวราศีมีนอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในด้านของการเงินถ้าคุณรอคอยการติดต่อสื่อสารอยู่จะได้รับการติดต่อสื่อสารกลับเข้ามานะครับแต่ว่าระวังการเป็นหนี้นิดนึงนะในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านของความรักไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับในดวงชะตาสักเท่าไหร่นะมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี้นะจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นนิจในวันที่ 14 สิงหาคม 64 นะเวลาเที่ยงคืน 22 นาทีดาวศุกร์ก็มาเล็งลัคนานะครับก็เป็นปิณฑุบาตในดวงชะตาของคุณเนี่ยศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ร้อนอกร้อนใจร้อนรูปนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะถ้าคนโสดเนี่ยก็อาจอยากที่จะมีคู่มีแฟนเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุดนะในช่วงนี้ของคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดียังเป็นวินาศอยู่ยังไม่ค่อยดีคู่ก็เป็นอรินะจะมีคู่อะไรมาในช่วงนี้เป็นปัญหาเดือดร้อนมากกว่านะครับดาวต่อมาเลยนะครับที่จะย้ายก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่ 17 สิงหาคม 64 เวลา 14:33 น.เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ย้ายมาในครั้งนี้นะครับก็มาอยู่ในภพอริตำแหน่งก็เป็นเกษตรดังคำพยากรณ์ที่ว่าพระอาทิตย์เป็นเกษตรวิเศษนะจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งผองรูปงามอารามทรัพย์นับเนืองนองเป็นในกองเชิงปราดญาติอุดมเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมักเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาและไม่ควรที่จะสร้างศัตรูคุณจำไว้นะครับศัตรูคุณเป็นเกษตรเนี่ยศัตรูคุณไม่ธรรมดานะในช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงเข้าไว้ดีที่สุดนะไม่ควรที่จะมีปัญหากับศัตรูหรือสร้างปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้คุณแก้ไขในสิ่งนั้นให้ดีที่สุดมันจะทำให้ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันรองรับด้วยเกษตรนะแต่คุณต้องแก้ไขให้ผ่านพ้นให้ได้ไปก่อนนะครับมาดาวต่อมาเลยนะครับนี่ต้องดาวย้ายในครั้งนี้ถึงจะว่าเป็นผลดีต่อชาวราศีมีนนะครับดาวพุธเนี่ยจะเดินมนนะดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างนะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดในดวงชะตาดังคำพยากรณ์ที่ว่าพุทธเกษตรเดชนักปราชญ์ราชบัณฑิตว่าชอบคิดกาบกรสุนทรเปลื่อนรวยโภคาเสนาบูชาเนืองปัญญาเลืองพี่น้องกันไม่ฉันทาอุดพระพุทธบริสุทธิ์ได้เป็นปราชญ์รูปสะอาดมีกำลังดั่งทหารจะเป็นสุขแลคุณาศิลาจารย์ทั้งวงวานข้าเมียลาบอาบอานันต์จะปลูกตนด้วยวิชาบุญญาช่วยหรือไทยช่วยปัดทานเที่ยวหวานผลดังผู้เฒ่าให้แหวนผ้าผ่อนชนใจกุศลประกอบทรัพย์นับมากมายนับมากมายเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าคู่ครองนะครับจะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ถ้าได้รับการติดต่อสื่อสารหรือมีเข้ามาเนี่ยอาจจะมีแบบมึนๆงงๆนะครับอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะในดวงชะตานะครับเพราะดาวเดินมนนะถ้าเดินมนเนี่ยมันมีโอกาสได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นี่ก็แล้วแต่นะครับและคุณมีโอกาสที่จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจากับญาติผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นกันของชาวราศีมีนนะครับ ชะตาชีวิตของคุณในช่วงนี้ถือว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองไปบ้างนะครับในเรื่องความรักดีอยู่แล้วนะคุณจะโบเบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองอาคารบ้านเรือนคุณจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในการดำเนินการต่างๆที่ดีนะครับและสิ่งที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ใครที่จะนำโชคลาภมาให้กับชาวราศีมีนบุคคลที่จะนำโชคลาภมาให้กับคุณเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำพูดจาไม่ค่อยเพราะพูดน้อยนะครับคำพูดของเขาเนี่ยพูดมาแต่ละครั้งอาจจะพูดได้แสบสันจะนำลาภและผลประโยชน์สิ่งที่ดีๆมาให้กับชาวลัคนาราศีมีนอย่างมากมายอาจจะมาช้าแต่อยู่นานแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยบุคคลคนนี้รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำนะครับอาจจะดูอวบอ้วนก็ได้แล้วแต่นะหรืออาจจะมีกล้ามก็ได้แล้วแต่รูปร่างใหญ่ประมาณนี้นะครับไปตลอดระยะเวลา2ปีครึ่งแล้วก็อย่าลืมเลข7ในช่วงนี้2ปีครึ่งนะครับและตัวเลขเก่าๆที่คุณเคยเสี่ยงโชคไปแล้วนะ คุณสามารถนำมาเสี่ยงโชคอีกได้โดยการซื้อลอตเตอรี่นะครับอย่าลืมนะซื้อลอตเตอรี่นะใบ2ใบก็พอแล้วนะครับอุดหนุนรัฐบาลถือว่าช่วยชาติด้วยนะโอเคนะครับอันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะดับนะในวันที่8สิงหาคม64เวลา 20:23 น.ดับอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคและในช่วงนั้นอาจจะไม่ค่อย ที่จะเสี่ยงโชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนั้นนะครับ และดาวพระจันทร์ก็จะเพ็ญ พระจันทร์เพ็ญเนี่ยในวันที่22สิงหาคม64เวลา 18:44 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นความเสียหายต่างๆเนี่ยก็จะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับหรือคุณอาจจะได้เห็นธาตุแท้ของคนนะครับโอเคนะอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนนะก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังนะครับในดวงชะตาในช่วงนี้ต้องเงียบๆก่อนค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับแต่พอปีหน้าคุณลุยให้เต็มที่ไปเลยนะครับคุณจะมั่นคงแน่นอนของชาวลัคนาราศีมีนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเสริมดวงสุขภาพโดยหมอฤทธิ์ผ่าดาวคลินิกดาวดาวเพื่อประชาชนโรคหวัดโควิด -19 หรือโรคโควิด -19 ระบาดได้อย่างง่ายดายอย่างรวดเร็วมันจะโจมตีที่ระบบทางเดินหายใจปอดอย่างหนักมากและอื่นๆเพราะฉะนั้นจึงต้องดูแลสุขภาพของตัวของท่านเองและคนใกล้ชิดคนในครอบครัวให้มากๆใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือให้สะอาดอย่าคิดมากทำใจให้สบายโรคนี้เป็นแล้วรักษาหายได้แต่ต้องรักษาหรือทานยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรขิงหรือกระชายขาวอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันนะคะการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายลดอาการป่วยของโรคได้หรือถ้าหากท่านฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วถ้าท่านมีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนก็ให้รีบติดต่อสปสช.โทร 1330 หรือทานยาสมุนไพรฟ้าทลายโจร วิธีการรับประทานสมุนไพรฟ้าทลายโจรให้รับประทานครั้งละ 3 แคปซูล เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ทานหลังอาหารกินให้ครบ 5 วัน เชื้อโควิด -19 ก็จะลดลงเป็นศูนย์หรือท่านจะทานขิงหรือกระชายขาวก็ได้ผลดีด้วยเช่นกัน หรือถ้าท่านจะทานกระชายดำก็จะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้หวัด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายลดอาการป่วยของโรคได้ด้วยเช่นกัน เพราะกระชายดำจะช่วยในการนำเอาออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดได้ และเอนไซม์สารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกาย สูตรโดสนี้ใช้ได้ผลดีสำหรับท่านนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าป่วยหรือไม่ป่วยโรคโควิด -19 ก็แล้วแต่อาจารย์ได้ถามมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัย สูตรโดสนี้ให้ทานสมุนไพรฟ้าทลายโจรให้ครบ 5 วัน แล้วก็หยุดทานฟ้าทลายโจร เสร็จแล้วก็ให้ต่อทานขิงหรือน้ำขิงในวันที่ 6 ต่อไปเรื่อยๆ โรคหวัดโควิด -19 เชื้อก็จะเป็นศูนย์ปลอดภัย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ ลดอาการป่วยของโรคได้ผลดี แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนหรือการทานยาสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามอย่าเครียดนะ ความเครียดนั้นเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงเชื้อโรคชอบนะครับ พยายามทำจิตใจให้มีความสุขสบายใจนะครับ ดูหนังฟังเพลงคิดนู่นคิดนี่อย่าทุกข์ให้มาก นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา แล้วก็ออกกำลังกายนะให้เพียงพอนอนหลับให้เพียงพอนะครับ ช่วงเวลาที่นอนหลับที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับ หมายถึงช่วง 3 ทุ่มเนี่ยคุณทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อยนะครับ 4 ทุ่มคุณนอนนะ พอกว่าจะหลับก็ 5 ทุ่ม พอเต็มที่ก็เที่ยงคืน เที่ยงคืนเนี่ยโกรทฮอร์โมนซึ่งอยู่บริเวณตรงกลางหน้าผากนะ หรือถ้าเรียกว่าตาที่ 3 ก็ได้ เป็นสิ่งที่ประเสริฐ หรือถ้าทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเป็นโกรทฮอร์โมนที่จะออกจากตาที่ 3 ของคุณ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการที่ดีที่สุด เสริมดวงชะตาสุขภาพ และทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพียงเท่านี้นะร่างกายของคุณก็สามารถที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และมีความสุขในการใช้ชีวิตต่อไป ด้วยรักและห่วงใยจากใจหมอฤทธิ์ผ่าดาวคลินิกดาวดาวนะครับ